สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิทยาลัยเทคนิคนครนายก สถาบันอาชีวศึกษาภาคกลาง 3 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พศ 2479 ปัจจุบัน วิทยาลัยเทคนิคนครนายก ตั้งอยู่บนพื้นที่วัดบางกระโจมทั้งหมด 34 ไร่ค่ะ เปิดการเรียนการสอนเป็น3ระดับ ได้แก่ ระดับ ปวช ระดับ ปวส และระดับปริญญาตรีค่ะ มีแผนกวิชาทั้งหมด 14 สาขา ได้แก่ ช่างยนต์ ช่างกลโรงงาน ช่างเชื่อมโลหะ ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างก่อสร้าง เทคโนโลยีสารสนเทศ ศิลปกรรม การบัญชี การขายและการตลาด การจัดการทั่วไป คอมพิวเตอร์ธุรกิจ การจัดการโลจิสติกส์ การโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกๆคนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศของพวกเรากันค่ะ เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ Information Technology หมายถึงอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการรวบรวม ประมวลผล เก็บรักษา และเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศ โดยรวมทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ฐานข้อมูล และการสื่อสารคมนาคม และสารสนเทศคืออะไร ข้อมูลที่ได้ผ่านการประมวลผลหรือจัดระบบแล้ว เพื่อให้มีความหมายและคุณค่าสำหรับผู้ใช้ และเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการจัดหา จัดเก็บ การบันทึก การประมวลผล และการแปลงข้อมูลให้เป็นสารสนเทศ รวมถึงการกระจายเผยแพร่สารสนเทศนั้นด้วยระบบ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ในแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มีบุคลากรทั้งหมด 4 ท่าน ได้แก่ อาจารย์จงจิตบุรณศรี หัวหน้าแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ 2. อาจารย์สิริกัลยาคำนนท์ 3. อาจารย์นฤมลผลจันทร์ และ 4. อาจารย์กุลเมธปัญญาทิพย์ค่ะ โดยส่วนใหญ่มักจะมีทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ทั้งระดับชั้น ปวช และระดับชั้น ปวส ในระดับ ปวช ชั้นปีที่ 1 ส่วนใหญ่จะเรียนเป็นทฤษฎีเบื้องต้น ปูพื้นฐานให้กับน้องๆ ได้แก่ วิชาการจัดการฐานข้อมูลเบื้องต้น วิชาการใช้โปรแกรมจำลองในงานคอมพิวเตอร์ วิชาการสร้างเว็บเบื้องต้น และพัฒนาเว็บด้วยภาษา HTML วิชาคอมพิวเตอร์และส่วนประกอบ และวิชาระบบปฏิบัติการยูนิคเบื้องต้นค่ะ ในระดับ ปวช ชั้นปีที่ 2 ส่วนใหญ่จะเรียนเป็นทฤษฎีควบคู่กับปฏิบัติ ได้แก่ วิชาระบบเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ วิชาการสร้างเกมคอมพิวเตอร์เบื้องต้น วิชาการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้น วิชาการซ่อมและบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ และวิชาอินเทอร์เฟซและระบบสมองกลฝังตัว และ IoT และวิชาระบบรักษาความปลอดภัยคอมพิวเตอร์เบื้องต้นค่ะ ในระดับปวชชั้นปีที่ 3 จะเป็นช่วงการฝึกงานในสถานประกอบการ และมีเรียนเพิ่มเติมค่ะ ได้แก่ วิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกเบื้องต้น วิชาปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ วิชาการประยุกต์ใช้งานระบบควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ วิชาระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้น วิชาการผลิตสื่อดิจิตอล และวิชางานบริการคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ในระดับปวส การเรียนการสอนก็จะมีรายละเอียดและหลักสูตรต่างจากระดับปวช มีการปฏิบัติลงมือด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในระดับชั้นปวส ปีที่ 1 จะเรียนเกี่ยวกับวิชาระบบฐานข้อมูลและการออกแบบเชิงวัตถุ วิชาโครงสร้างข้อมูลและอัลกอริทึม วิชาการออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ วิชาการพัฒนาระบบฐานข้อมูล วิชางานติดตั้งระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และวิชาโปรแกรมเชิงวัตถุด้วยเทคโนโลยี Java ค่ะ ในระดับชั้นปวส ชั้นปีที่ 2 จะเป็นช่วงการฝึกงานในสถานประกอบการ ได้ลงมือปฏิบัติงานจริง ได้แก่ วิชาการติดตั้งระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ วิชาการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด วิชาการใช้โปรแกรมมัลติมีเดียเบื้องต้น วิชาระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้น วิชาหลักการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้น และวิชาการวิเคราะห์และออกแบบระบบเครือข่ายค่ะ ช่วงต่อไป เราจะมารีวิว ห้องปฏิบัติการต่างๆ ภายในตึกกันค่ะ ภายในตึกแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มีห้องปฏิบัติการเรียนรู้ทั้งหมด 5 ห้องค่ะ ได้แก่ ห้องปฏิบัติการบ่มพัฒนาซอฟต์แวร์ Software Developer Incubator Lab ห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีสำนักงานสมัยใหม่ Modern Office Technology Lab ห้องปฏิบัติการบ่มเพาะผู้ดูแลระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ Computer Network Administrator Incubator Lab ห้องปฏิบัติการบ่มเพาะพัฒนาเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Website Application Developer Incubator Lab และห้องสุดท้าย สาระแคร์หรือ IT Care ค่ะ มีสายงานรองรับและงานให้เลือกมากมายสำหรับสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ไม่ว่าจะเป็น โปรแกรมเมอร์ นักพัฒนาเว็บไซต์ Web Developer นักออกแบบระบบเครือข่าย Network System Designer หรือจะเป็นช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ Computer Technician และอื่นๆอีกมากมาย ที่เกี่ยวข้องกับสายงานเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
We request that everybody stays calm at the current moment, for there is a zombie apocalypse currently happening on the West Coast. Do stay inside and do not go out under any circumstances. If any zombies happen to get